โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และเป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 1 โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล บริหารงานโดย นายโชติ รัตนประพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 45 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 579 คน โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี เก่ง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยน้อมนำพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ว่าช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง และพระราชกระแสรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ที่ว่าเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง ซึ่งทรงรับสั่งให้ดำเนินการตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการให้ทุกคนทำการเพื่อบ้านเมืองและประชาชน โดยมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ทรงมีกระแสรับสั่งให้จัดการศึกษาโดยต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนใน 4 เรื่อง คือ 1. ทัศนคติที่ถูกต้อง 2. พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง 3. มีอาชีพมีงานทำ และ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยนำหลักสูตรการป้องกันการต้านทุจริตในโครงสร้างหลักสูตรของโรงเรียน โดยจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการดังนี้ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. อยู่อย่างพอเพียง 5. จิตสาธารณะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ 1. เพื่อออกแบบรูปแบบการดำเนินกิจกรรมโดยรูปแบบ PKC 3 BSI Model ในการดำเนินการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา 2. เพื่อพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการดำเนินกิจกรรม PKC 3 BSI Model เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมจำนวน 567 คน เชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการดำเนินกิจกรรม PKC 3 BSI Model กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ PDCA โดยเริ่มจากวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อนำมาใช้จัดการเรียนรู้ และออกแบบนวัตกรรมและดำเนินงาน จนนำมาสู่การเกิดนวัตกรรม PKC 3 BSI Model โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเด็น ได้แก่ หลักสูตรการป้องกันการทุจริต และการจัดการเรียนรู้ นำมาสู่นักเรียนดี เก่ง มีสุข จนเกิดเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เมื่อใช้จนประสบผลสำเร็จแล้วจึงเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ สู่สาธารณะ การออกแบบนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม PKC 3 BSI Model ใช้วงจร 4 ขั้นตอน ตามทฤษฎีของวงจรเดมมิง หรือ PDCA ประกอบไปด้วย Plan การวางแผน Do ปฏิบัติ Correction ตรวจสอบ และ Improvement การปรับปรุง วงจรนี้ใช้ในการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรการป้องกันการต้านทุจริตอย่างต่อเนื่อง PDCA ทั้ง 4 ขั้นตอน เป็นกระบวนการที่สามารถทำซ้ำได้ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต และดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ซึ่งขั้นตอนสอดคล้องกับการออกแบบ PKC 3 BSI Model ดังนี้ P เท่ากับ Participate สอดคล้องกับการวางแผน การวางแผนทำงานแบบมีส่วนร่วม ขั้นตอนแรกก็คือการมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู ชุมชน ในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมส่อไปในทางที่ไม่ทุจริต K Knowledge สอดคล้องกับการลงมือปฏิบัติ นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีทักษะกระบวนการคิด นำความรู้ไปใช้ รวมถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ทุจริต นำความรู้ไปใช้วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์การทุจริตได้ C Correction สอดคล้องกับการตรวจสอบ เป็นการพิจารณาผลการจัดการเรียนการรู้รายวิชาป้องกันการทุจริต สามารถทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้ในตอนแรกเป็นจริงหรือไม่ คือ นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และนักเรียนมีความสุข I Improvement สอดคล้องกับการดำเนินการปรับปรุงแก้ไข การพิจารณาข้อมูลสะท้อนกลับสิ่งที่ดีนำไปเผยแพร่ สิ่งที่ควรปรับปรุงนำไปพิจารณาหรือวางแผนใหม่ ซึ่งเราสามารถกลับไปขั้นตอนที่ 1 นั่นก็คือการวางแผน หรือตั้งเป้าหมายใหม่ วนเป็นวงจรไปเรื่อยๆ จนได้นวัตกรรมที่เป็นเลิศในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม อันหมายถึงผู้เรียนโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม ประโยชน์ที่ได้รับต่อนักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการปลูกฝังในเรื่องพฤติกรรมการต้านทุจริต ส่งผลให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีจิตสาธารณะ รู้จักดูแลตัวเอง ครอบครัวให้ปลอดภัยจากการทุจริตทุกรูปแบบ ต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน ต่อชุมชน ชุมชนมีทรัพยากรที่มีคุณภาพ ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยที่ส่งผลให้งานสำเร็จ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เช่น ครู นักเรียน ชุมชน ให้ความร่วมมือ การได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ครูมีความรู้ ความเข้าใจ และความเอาใจใส่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาการป้องกันการต้านทุจริต บทเรียนที่ได้รับ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาป้องกันการทุจริตทุกระดับชั้นในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีข้อสรุปดังนี้ นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เนื่องด้วยการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรในรายวิชาป้องกันการทุจริต และส่งผลให้นักเรียนสามารถบูรณาการกับกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น รวมถึงงานต่างๆในโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม ส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน EGAT กีฬายกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ประเภท ยุวชนชาย และได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งผลให้นักเรียนสนใจการเล่นกีฬามากขึ้น โรงเรียนผ่านเข้ารอบการประกวดโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste จากจำนวน 1,634 โรงเรียน ซึ่งผ่านเข้ารอบในระดับภาค 35 โรงเรียน ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมโล่รางวัล และการเข้าร่วมแข่งขันต่อในระดับประเทศ ผลจากโครงการนี้ทำให้นักเรียนเกิดความตระหนักถึงผลดีที่เกิดจากการทิ้งขยะอย่างถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการลดการสร้างขยะด้วยแนวคิด 3R ลดใช้ นำกลับมาใช้ซ้ำ และรีไซเคิล ส่งผลให้ขยะในโรงเรียนลดลงเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังนำขยะมาก่อให้เกิดประโยชน์ โดยการสร้างเป็นขวด Eco Brick นำประโยชน์ไปใช้ในด้านต่างๆ โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียนรู้ สู่คุณภาพ ระดับดีเยี่ยม ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนขนาดกลาง โครงการนี้ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่สะอาด น่าอยู่ น่าเรียนรู้ มีความสุขในการเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับจังหวัด และเข้าร่วมการแข่งขันต่อในระดับภาค โครงการนี้ช่วยในการแก้ปัญหานักเรียนในด้านต่างๆ ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ชนะเลิศการแข่งขันชกมวยรายการ มวยมันวันศุกร์ ช่อง True for You วันศุกร์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2563 ส่งผลให้นักเรียนหลายคนสนใจกีฬาชกมวย และสมัครชุมนุมชกมวยกันเป็นจำนวนมาก โรงเรียนดำเนินการเชิญวิทยากรที่มีความชำนาญมาสอนโดยตรง นวัตกรรมสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของหลักสูตรด้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ 1. การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม กิจกรรมที่สอดคล้อง กิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยมือเรา กิจกรรม Zero Waste เครื่องมือที่ใช้วัด เอกสารการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ คำสั่ง หน่วยการเรียนรู้ 2. ความไม่ละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต กิจกรรมที่สอดคล้อง การเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เครื่องมือที่ใช้วัด บันทึกการเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ 3. จิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมที่สอดคล้อง กิจกรรมของหายได้คืน เครื่องมือที่ใช้วัด แบบบันทึก หน่วยการเรียนรู้ 4. พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม กิจกรรมที่สอดคล้อง กิจกรรมสาธารณประโยชน์ เครื่องมือที่ใช้วัด แบบบันทึกการเข้าร่วม โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม ขอบคุณครับ